วัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูตี้ คุณครูสุฒิมา อิ่มอําไพ วันนี้คุณครูจะมาฝึกนักเรียนอ่านบัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เดี๋ยวให้เด็กๆฝึกอ่านตามคุณครู เดี๋ยวเริ่มกันที่คำแรกเลยนะคะเด็กๆ กง กง กด กด ก้ม ก้ม กระดูก กระดูก กระติก กระติก กระตุก กระตุก กระถาง กระถาง กระทบ กระทบ กระท้อน กระท้อน กระทะ กระทะ กระสอบ กระสอบ กล้า กล้า กอ กอ ก่อ ก่อ กอง กอง ก้อน ก้อน กะปิ กะปิ กะเพรา กะเพรา กะสา กะสา กาง กาง สำหรับภาระงานของเด็กๆในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่าน การอ่านชุดที่ 1 นะคะ แล้วถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ การอ่านส่งคุณครูนะคะ เดี๋ยวมาเจอกับคุณครูคลิปต่อไปในชุดที่ 2 นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ